รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การ เด็ดชะอมนะครับ
นี่เราต้องเด็ดชะอมกันใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่เราต้องเด็ดชะอมกันใช่ไหม
กว่าจะยกแขนขึ้นมาได้ถึงจะหมดเวลา
อ่าโหเดี๋ยวก็
โอ้อย่าดูถูกคนสวย
อย่าดูถูกนะครับเราโชว์กัน
ยาป่าได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน
ผัดพริกแกงป่าต้องใช้ตัวนี้
แล้วอย่างนี้แล้วคะหายไป
แกงไตปลาครับ
อ่าแกงไตปลานี้เลยที่ตามหาอยากทานมาก
ไตปลาคั่วกลิ้งใช้ตัวนี้เลย
อ๋อไส้เดือนอ่ะ
ไส้เดือน
พี่นายช่วยเขาด้วยดิ
ให้ผม
ช่วยเขาด้วย
ให้ผมมาทำไม
พี่แดงพี่แดงหยิบเลยพี่แดงประกอบ อาหารได้หลายวิธีนะฮะ
โอ้ยชิว
ใช้วิธีต้ม
เร็วๆดิ
ทอด
ชิว
ผัด รับประทานดิบนะฮะ อมนี่
เร็วๆ
ได้หลายอย่างแกงส้มชมไข่กุ้งสด
โอ้โหเดี๋ยวผมเดินไปส่งไหมครับ
ตลกตลาดแตก
สนับสนุนโดย โตโยต้า Hilux Vigo Champ
จากครั้งที่แล้วรายการตลกตลาดแตกเราอยู่กันที่ตลาดนานาเจริญแห่งนี้นี่เองโอ้โห ว้ายเจยเจยของซื้อของขายเพียบว้าวไม่ว่าจะเป็นของสดของทานเล่นขนมหวานอาหารปรุงสำเร็จโอ้โห ต้องยกนิ้วให้อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวเฮ้ยอร่อยจริงๆนะคุณผู้ชมและในวันที่ผ่านมาเราได้เชิญนางเอกรุ่นใหญ่แต่ยังสาวยังสวยพี่จิ๊กนวรัตน์ยุคตนันโดยพี่จิ๊กพาเราไปชิมร้านอาหารอร่อยที่ตลาดนานาเจริญแต่ละร้านนั้นโอ้โห อร่อยทุกร้านเลยสั่งกันมาเพียบไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ทอดมันปลากรายอายอายอายโอ้ย น่ากินแม่ พากไปน้ำลายไหลไปจากนั้นเราก็ได้แบ่งทีมเพื่อทำภารกิจค้นตลาดแตกเกมการค้นหาพ่อค้าแม่ค้าจากคำใบ้ปริศนาตามหาคนตลาดแตกแต่ละทีมจะตามหาสำเร็จหรือไม่เราไปติดตามกันได้เลย <laughs> ชวบ
ตลกตลาดแต สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการตลกตลาดแตก รายการที่จะโกยเสียงฮาในตลาดแห่งนี้นะครับส่งตรงถึงทีวีบ้านของท่าน
และเราจะตามล่าหาของกินของอร่อยๆทั่วทุกพื้นที่ของเมืองไทยกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะในการชิงแชมป์ตลกตลาดแตกค่ะที่ต้องแข่งขันกันทำอาหารในเมนูจานเด็ดค่ะ
ครับผมแล้วก็เคล็ดไม่ลับอีกมากมายนะครับงานทำอาหารบางท่านอาจจะรู้แต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้ดูได้ครับในรายการตลกตลาดแตก
และในช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่เกมตลาดแตกแล้วนะครับทั้งสองทีมนั้นไปหาเพื่อนสมาชิกครบแล้วนะครับ
ขาดความ
ทีมสีเหลืองนะครับ ก็เป็นพี่ตีดอกสะเลาและน้องข้าวฟ่างนะครับไปหาจนเจอก็คือพี่อ้วนครับ
วันนี้น่ารักนะครับจะจะมีความสุขตอนหน้าหนาว
ทำไมฮะ
แต่หน้าร้อนจะมีเรื่องกัน
มีเรื่องยังไงครับ
บังพัดลม
บังพัดลม
เดี๋ยวนี้เขาติดแอร์แล้วพี่
ส่วนทีมสีเขียวนะครับ
น้องไส้เดือน
พี่จิ๊กนวรัตน์และน้องไส้เดือนฮะ
เดี๋ยว
สมญานามเขาตั้งให้
ใครชื่อไส้เดือนเนี่ย
เขาตั้งให้
อ๋อเขาตั้งให้
เขาตั้งให้
เขาบอกถ้าชื่อไส้เดือนแล้วจะรวยต้อง
ไม่มีวันตายไส้เดือนนี้ว่าได้
และไปหาเพื่อนสมาชิกจนเจอก็คือพี่แดงครับผม ก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับเราต้องมารู้ถึงวัตถุดิบในวันนี้ของเราซะก่อนนะครับซึ่งวัตถุดิบในวันนี้ของเรานั่นก็คือ
อะไรเอ่ย
มาแล้วครับผม
เฮ้ยชะอะไรอะ
ชะอมครับผม
ชะอำอยู่หัวหินนี่ชะอม
นี่ชะอมนะครับ
ชะอมอยู่ไหน
เราจะทำอะไรกับชะอมครับผม แน่นอนครับเราต้องขอเชิญนะครับ แม่ค้าในตลาดแห่งนี้ครับคุณเนยครับผมมาบอกถึงโจทย์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับผม
คุณเนย
นี่แม่ค้าเหรอครับ
แม่ค้าสวยทำไมคิดว่านางฟ้าเหรอ
แต่เราจะถามเราใช้นางสาวหรือนางฟ้า
นี่ให้คุณเนยมา
ให้คุณเนยมาเลือกครับผม
ว่า
ว่าจะทำอะไรกับชะอมดีมีแผ่นป้ายให้เลือกสามแผ่นป้ายครับ
ครับผม
แผ่นป้ายที่หนึ่งแผ่นป้ายที่สองและแผ่นป้ายที่สามจาก Food Planet ครับ
แผ่นป้ายไหนดีครับ
แผ่นป้ายไหนดีครับ
เลือกครับ
ที่สองค่ะ
แผ่นป้ายที่สองเอาละ
หน่อยฮะ
แผ่นป้ายที่สอง
สองนะครับ
คืออะไร
คืออะไรครับผม
มันคืออะไร
และสิ่งที่เราจะต้องทำกับชะอมนั่นก็คือ การ เด็ดชะอมนะครับ
นี่เราต้องเด็ดชะอมกันใช่ไหมเนี่ย
ต้องเด็ดชะอม
ง่ายมาก
ต้องขอบคุณนะครับคุณเนยมากครับผมขอเสียงปรบมือครับ
เชิญด้านนี้ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งคุณเนยก่อนนะครับ
เดี๋ยว
ต้องกลับมาด้วยครับ
ทำงานก่อนค่ะ
ต้องฟังกติกาพร้อมกับคุณผู้ชมให้เคลียร์ก่อนครับซึ่งกติกาของเรานะครับไม่ใช่เด็ดชะอมธรรมดานะครับทั้งสามคนเนี่ยจะต้องมัดข้อมือติดกัน
มัดติดกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วยังไง
คนกลางนี่จะต้องถูกมัดสองข้างเลยคนริมขวาคนริมซ้ายคนละข้างครับ แล้วต้องใช้ความสามัคคีทีมเวิร์กในการเด็ดชะอมให้ได้ก้านมากที่สุด
อ๋อ
ทีมไหนได้ก้านมากกว่านะครับทีมนั้นถือว่าเป็นผู้ชนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราจะลูดเอง
ครับผม
ซึ่งนะฮะมีเวลากำหนดนะครับ
ค่ะ
ในเวลา ห้า นาทีครับผม
โอ้โห สบายมาก
ห้านาทีนะ
ห้านาที
ปลาแดงผมเลยนะสิบหกกรัมทำได้แน่ๆเพราะซอยอยู่ตลอดไง
พี่จิ๊กบอกเยอะไป
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ทีมเราค่ะพี่ตี
ทำไม
กว่าจะยกแขนขึ้นมาได้เดี๋ยวจะหมดเวลา
อ่าโอ้เดี๋ยวก็
โอ้อย่าดูถูกคนสวย
อย่าดูถูกนะครับเราโชว์กล้ามโชว์กล้าม
โชว์กล้ามโอ้
สีเหลืองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สีเขียวพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
เราพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงของเกมตลาดแตกสักครู่เดียวครับ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านน้ำพริกแม่พวงเกตหอมแต่ว่าใครเป็นเจ้าของร้านก็ยังไม่ทราบ
ผมเองครับ
พี่เลยเหรอคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อไก่ครับ
พี่ไก่นะคะ
ครับผม
โอ้แต่ว่าชื่อร้านยาวมากนี่ชื่อร้านตั้งมาได้ยังไงคะ
อ่ามาตั้งแต่รุ่นย่าแล้วครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลยอ่านี่เลยนะคะร้านน้ำพริกแม่พวงเกตหอมคุณผู้ชมคะอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญนะคะเดี๋ยววันนี้เราให้พี่ไก่เนี่ยมาแนะนำกันว่าการเลือกพริกแกงของพี่เขานะคะร้านพี่เขามีเยอะมากจริงๆในการเลือกไปทำอาหารเนี่ยเลือกไปใช้ต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่ไก่เนี่ยมาไล่เรียงกันเลยนะคะว่าแต่ละโถเนี่ยเขาใช้ทำยังไงกันบ้างนะพริกแกงเริ่มที่โถไหนดีคะพี่ไก่
ใช่ครับ ไหนตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
โถนี้อันนี้อะไรอะคะ
เบสิกเลยพริกผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพรา
ใช่
ก็คือเอาไปถึงบ้านเอาหมูลงผัก
หมูลงผักลงพริกใส่ผัดได้เลยได้ครับ
เสร็จ โถนี้อะไรคะชาเขียวปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับอันนี้แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวาน
ครับผม
อ๋ออ่ะแล้วโถนี้ล่ะคะหนูหนูเดาได้ไหม
ได้ได้ครับ
แกงขาไก่
ไม่ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะ
กระชายปั่น
กระชายปั่นเอาทำอะไรคะ
ไว้ทำอะไรได้มั่งผสมทำน้ำยาน้ำพริกน้ำยาได้
พริกน้ำยา
ครับผม
อ่าอันนี้นะคะ
แกงป่าครับตัวนี้
แกงป่าขนมจีนน้ำยาป่าได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกัน
ผัดพริกแกงป่าต้องใช้ตัวนี้
อ่าแล้วอย่างนี้เราหายไป
แกงไตปลาครับ
อ่าแกงไตปลานี้เลยที่ตามหาอยากทานมาก
ไตปลาคั่วกลิ้งใช้ตัวนี้เลย
อ๋ออู้ไม่น่ารสชาติคล้ายกัน
ใช่ครับ
ก็คือตรงนี้เลยนะอ่าแล้วนี่ล่ะคะสีมันใกล้เคียงกันมากเลย
แกงเหลืองครับ
แกงเหลือง
หรือแกงส้มใต้นั่นเอง
แกงส้มใต้
อ่า
อ่าอันนี้ล่ะคะ
แกงเขียวหวานพิเศษ
แกงเขียวหวานพิเศษ
ใช่ครับ
พิเศษยังไงอะคะ
รสจัด
รสจัดมาก
ใช่ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้จัดจ้านเลย
สามโถนี้หนูถามหน่อยได้ไหมว่าต่างกันยังไง
ต่างกันอันนี้ไว้สำหรับแกงใส่แกง
อ่าแกงแกงอะไรบ้างใส่กะปิ
แกงอะไรบ้างเกือบจะทุกแกงนะแกงเลียงก็ใส่
อ๋อแกงเลียง
พริกแกงก็ใส่กะปินะ
พริกแกงก็ใส่ด้วยพริกแกงอะไรอ่ะ
ทุกอย่างเลย
จริงเหรอคะ
ครับผม
อ๋อแล้วนี่คะกะปิสำหรับ
ไว้ตำน้ำพริกครับ
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกกะปิใช่
ต้องนี้เลยแล้วเนี่ยคะ
เอาไว้ใส่ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
ครับผม
อ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีพี่แนะนำอย่างเงี้ยเราก็รู้แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องเลือกกะปิเองอยู่ที่บ้านหนูจะรู้ได้ยังไงอะว่ากะปิแต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันจริงไหมเพราะว่าสีมันเหมือนกันมาก
ต่างกันตรงที่เค็มไม่เค็มเค็มมากเค็มน้อย
เค็มมากเค็มน้อย
อ่า
อันไหนเค็มมากสุด
ตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้
น้ำพริกแกง
น้ำพริกแกงอ่าแต่คุณผู้ชมคะสิ่งสำคัญค่ะ เรามีพี่ไก่นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมถ้ามาตลาดยิ่งเจริญร้านน้ำพริกแม่พวงเกตหอมค่ะ มาให้พี่ไก่แนะนำอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ไอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการตลกตลาดแตกนะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมก็ได้ทริคในการเลือกพริกแกงกันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับครั้งหน้านะคะ ไอจะพาคุณผู้ชมไปบุกตลาดไหน ไปบุกร้านอะไรต้องกลับมาติดตามชมสำหรับวันนี้เมย์และพี่ไก่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตลกตลาดแตก กลับเข้ามาสู่ช่วงของเกมตลาดแตกนะครับ
ครับ
ซึ่งก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะครับ อากาศวันนี้นั้นร้อนซะเหลือเกิน
ถูกต้อง
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นมีสตินะครับ อย่าเครียด แล้วน้ำเย็นๆนี่นะครับจะช่วยดับกระหายได้ วันนี้เชิญเลยครับคนละแก้วครับ
โอ้โห
ให้ดื่มเลยครับ
ดื่มเหรอคะ
ดื่มเลยครับ
คนละแก้วเลย
มีกาแฟเลี้ยงด้วย
กาแฟ
กาแฟ
อ่ามา
นี่เป็นกาแฟโบราณครับผม
นี่
ไม่ยอมนะฮะ
กินได้เลย
มันชื่นอกชื่นหัวใจซะเหลือเกิน
เอาละครับ แล้วสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ แก้วที่อยู่ในมือของทุกๆคนนะครับ
ครับ
จะมีหลอดที่ยาวสั้นไม่เท่ากันหรอกครับ
ค่ะ
หลอดที่ยาวกว่าก็จะเป็นผู้ที่เลือกเล่นก่อน หรือจะให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นก่อนได้ เพราะฉะนั้นดึงหลอดของตัวเองขึ้นมาดูดิครับ
นี่นี่หลอกให้ผมทานแล้วคุณจะมาวัดหลอดนะพี่ต๊อบ
ใช่ครับผม
อะไรกันเนี่ย
ดึงออกมา
ไส้เดือน
ดูดหมอดูดหมอดูดหมอ
ดึงมา
ไหม
ปั๊บ
ผมขอยืดให้สุดก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปยืดงองอนะยืดงองอไม่ได้
เดี๋ยว
ยืดไป
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ผมขอทีมคุณมาไว้ผมทีละแก้วไหม
โอ้โหเอาไปเข้าบ้างวัดเข้าบ้าง
เขายืดแล้ว
วางวางต่างคน
ง่ายๆดีกว่า
วัดเร็ว
นี่ผมเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกดแล้วมันสุดแล้วเนี่ย
อ่ะ
แก้วแรกนะครับของสีเขียว
สีเขียวหนึ่ง
ใครแพ้ออกนะใครแพ้ออก
อย่าโกงกันดึงเอาตามธรรมชาติ
ขนาดกันครับ
ดึง
ดึงเลยครับดึง
ดึงเข้าไปเข้าบ้าง
โอ้โหขยายหลอดขยายหลอด
เอาละเอาวัดเอาวางเลยวางตรงนี้
เอาวัดนะครับ
ปั๊บ
ปึ้ม
เอาละ
เท่ากัน
เฮ้ยไม่ไม่เท่าเปล่า
อุ้ยอันนี้มันคอยาวของหนูดึงอีกนิดนึงนี่
เอาละ
เท่ากัน
เท่ากันไหม
เท่ากันนะ
เท่ากัน
เฮ้ยยาว
ไม่เท่าไม่ครับ
ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่าเอาฝั่งนู้นยาวกว่า
ยาวกว่า
อันนี้ยาวกว่านะฮะ
เอาดึงออกมาทางนู้นทางนู้นไอ้ทางนี้ยาวกว่าแล้วอย่าเพิ่งเก็บเข้าไปมามีใครยาวกว่านี้ไหม
ยาวกว่านี้อีกไหมใช่ถูกต้องดึง
ป้ามา
เอาวางยืนให้สุดยืนเต็มที่เลยไส้เดือนดึงมา
ดูดหมอดูดหมอดูดหมอ
ดูดหมดดูด
ตัวน้อย
ไปไป
ยังไม่พอ
เอาเลยไส้เดือนไส้เดือน
มีไหม
เอามา
ไส้เดือนเร็ว
ผมยาวทุกทุกอันนะทุกอาทิตย์นะ
จริงเหรอ
จะลองเหรอ
โอ้โห
อาทิตย์นี้แหละจะสั้น
ไหน
ยังไม่ได้ยืด
เอายืดเข้าไปอีก
มัน
ยืดเต็มที่
เฮ้ย
เอายาวกว่านะ
ตีมือหัก
ได้เลย
นี่
ยังไม่ถึงครับผมพยายาม
ให้เต็มที่
เต็มที่ไม่ได้ครับผม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนะฮะ
นี่ขอโทษขอโทษ
มีดูดกันเลย
โอ้โหโอ้โห
เละเทะเลย
นั่นยาวกว่า
ยาวกว่าด้วย
ยาวกว่าาวกว่านี่ขอโทษ
ยาวกว่าย นี่นี่งานหนึ่งนะของของพี่อ้วนของพี่อ้วนชนะแล้วครับพี่อ้วน
คือผมยาวสุดยังไงก็สีเหลืองชนะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับสีเหลืองสามารถที่จะเลือกเล่นก่อน
เบื่อไส้เดือนเลยเบื่อไส้เดือนมากเลยอยากกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านนะ
เมื่อกี้ผมบอกไส้เดือนเลือกเลยนะเดี๋ยวต้องได้เยอะกว่าเนี่ยเบื่อเลย
เบื่อไส้เดือนแล้ว
ไส้เดือนไหวพริบไม่พอซะแล้ว
ทีมเราชนะ
ผม
สีเหลืองชนะนะครับมีสิทธิ์ที่จะเล่นก่อนหรือว่าให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นก่อน
เรื่องอะไรเราจะเล่นก่อนเราเราต้องดูด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามน่ะเขามีวิธีและเขาเก่งเขาเร็วขนาดไหน
ดูเทคนิคของเขา
ดูเทคนิคเขาก่อนเพราะฉะนั้นให้ฝ่ายเขียวเล่นก่อนเลย
ค่ะ
โอ้
นี่ชาญฉลาดมากเพราะฉะนั้นฝ่ายเขียวเริ่มเล่นก่อนครับเริ่มเลยพร้อมแล้วก็ลุยเลย
ไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปดูไปดู
อุ้ยคุณป้าคุณป้า
ดูมาดูนะครับชมนั้นมีหนามนะครับมีหนามเล็กน้อย
มานี่มานี่มานี่ไม่ต้องไปไหนเราเนี่ยตัวเล็กเหลือเกิน
ถ้าเลือกก้านที่ใหญ่นะครับก็อาจจะหนามจิ้มนิ้วนะฮะทีละก้านทีละก้านนะครับ
ไหน
เอาละ
โอเคเราดูเด็ดเข้าไปเราเราดูเขาดูเขาซอยขากัน ทีมงานดูด้วยนะครับทีมงานดูด้วย
อ้าวเรียบร้อยครับถือว่าดีครับถือว่าดี
โอ้โห
เร็ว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 ที่
เป็นไม้งามแล้ว
เพิ่งได้ประมาณแค่ขีดเดียวเอง
วิ่งล้อกันเลย
คนกลางเลยครับ
ป้าอะไร
ไส้เดือนไม่ช่วยเลย
ทางทางบ้านทางทาง
ไอ้ชะอมยังไม่เท่าไหร่ครับฝั่งนู้นเริ่มผะอืดผะอมแล้วครับ
ผะอมแล้วนะครับผะอมแล้ว
ไส้เดือนอ่ะ
ไส้เดือนไส้เดือน
พี่นายช่วยเขาด้วยดิ
ให้ผม
ช่วยเขาด้วย
ให้ผมมาทำไม
ยื่นให้แล้วก็เด็ด
ตึงตึง
นี่ครับเป็นเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว
เ
เร็วขึ้นแล้วเวลาทำดีมากครับ
ออกซิเจน
ตอนนี้เราให้
ร้อย
ถ้าเป็นรถยนต์ก็ให้สองเกียร์แล้วนะครับขึ้นหน้ากับถอยหลัง
เวลาเหลือเท่าไหร่พี่ต๊อก
เวลาเหลืออีกสองนาทีสี่สิบวินาที
สองนาทีสี่สิบวินาทีสบายมาก
รีบห้านาทีไว
ๆเพื่อชัยชนะครับ
เป็นไรอ่ะ
จิ๊กนวรัตน์สามารถทำได้
กี่วินาที
หมดนาทีเฮ้ย
เดี๋ยวนี้พูดมากเหลือเกิน
โอ้โห
ช่วยก็ไม่ได้ช่วยเดี๋ยวพูด
ไส้เดือนแหมทำได้ไวมากนะครับ
ผม
เกียร์หนึ่งแล้วก็เกียร์สองก็คือเด็ด
นี่ใคร
เกียร์หนึ่ง
คนคิด
เกียร์สองก็เด็ดเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วเด็ดครับเด็ดครับเด็ดครับโอ้โหเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบวินาทีหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีเท่านั้น
ต่อเวลาให้
เฮ้ยนี่เอามาทีเดียวสองก้านไม่ได้นะครับเพราะกติกาบอกทีละก้านใช่ไหมครับ
ทางนี้มันฟาวอยู่แล้วฮะ
มันวางอยู่
ไม่เป็นไรผมให้ผมบอกตรงแล้วว่าเดี๋ยวเป็นของผมนี่ไม่ต้องวิ่งแบบนี้ด้วย
ใช่
อุ้ยก่อน
เวลาหมดยัง
หมดยัง
เวลาเหลืออีก
หนึ่งนาที
ที
สี่สองวิ
รีบหมดเถอะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับ
เหลือหนึ่งนาที
หมดเวลาเลย
เหลืออีกประมาณสามสิบหกวิ
โอ้
สามสิบห้าวินาทีแล้วครับ
สามสิบห้าเหมือนสามวันเร็ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับห้าวินาทีสิบห้าวินาทีสิบสามวินาที
อ่า
เวลาลดลงไปเรื่อยๆสิบวินาที แปด เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ให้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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยเด็ดให้อีกอันหนึ่งปั๊บ
โอ้เขามีน้ำใจ
ใช่ค่ะ
เราจะทำการ
ยังไม่นับยังไม่นับ
ยังไม่นับนะนับพร้อมกันนะครับ นี่คือผลงานของทีมสีเขียวครับผมขอเสียงปรบมือด้วย เราจะนำก้านเหล่านี้นะครับไปครับผมแคะฟันครับ
ไปนับ
เราไปนับนะครับ
ไปนับ
แต่เรายังไม่นับตอนนี้นะครับขอเชิญทีมสีเหลืองเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวครับ
เอาของเขาเก็บไว้ก่อนมาของเรา
สีเขียวนั้นทำไว้ได้ดีมากเพราะฉะนั้นสีเหลืองจะต้องทำให้ได้มากกว่า ถ้าไม่ดีกว่า คุณจะแพ้นะครับ เอาละครับเทคนิคที่จะใช้คือเทคนิคอะไรครับ
เทคนิคอ่าตอนนี้เทคนิคปทุมครับอยู่แถวๆนี้
ใช่ค่ะหมายถึงการวางแผนของเรา
พี่ดีครับ ไม่ใช่โรงเรียนอย่างนั้นครับหมายถึงว่าเทคนิค
เทคนิคการเด็ดการอะไรผมวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วผมวางแผนมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับ
ครับตอนนี้เป็นเวรของสีเหลืองเอาไม่ใช่นะครับ
อย่าใช้เป็นเวรครับเป็นคิว
เป็นคิวของสีเหลืองแล้วนะครับพร้อมไหมครับพร้อมมากเอาคนในตลาดพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วห้านาทีเริ่มเลย
ปั๊บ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 
เริ่มได้ดี
พี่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 ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องเด็ดด้วยจะรีบไปไหนพี่ใจเย็นมาเร็วมา
ห้านาทีห้านาทีเท่านั้น
เร็วเร็วเร็วเอา
เวลาเพิ่งผ่านไปเล็กๆครับ
พี่ตีอย่าโกงครับพี่ตี
ไม่โกงแล้วกลัวหนาม
เสียวน้ำน้ำเยอะ
ครับผมแหมแล้วฉลาดแล้วเอาหนามมาก่อนเลย
ส่งด้านน้ำให้อย่างเดียวเลย
ไม่ได้ฮะไม่ได้ครับ
สบายสบายสบายมันมันไม่ใช่ปัญหาอ่า
ผมนี่ก็นำมาประกอบอาหารได้หลายวิธีนะฮะ
โอ้ยชิว
ใช้วิธีต้ม
เร็วเร็วดิ
ทอด
ชิว
ผัด รับประทานดิบนะฮะ ชะอมนี่
เร็วเร็ว
ได้หลายอย่างครับผมเป็นสมุนไพรด้วย
เดี๋ยวซี่มันต้องให้เรียบร้อยด้วย
มันมีหนามป่ะ
มันมีหนาม
มาผักกันดีกว่ามั้ง
มันมีหนามฮะ
เรื่องของรายละเอียดทีมสีเหลืองนั้นเก็บได้ดีทีเดียว
ครับผมไม่รู้เปล่าว่าการเก็บอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้เพราะบางท่านที่เขารีบๆนะเขาไม่เรียบร้อยเขาก็ไม่ให้คะแนนนะครับ
ป้านี่เขาไม่ให้คะแนนนะ
ครับผมนี่สบายใจสบายใจสบายใจ
ครับผม
อ่า
ผ่านไป
สบายใจสบายใจ
สามนาที
การทำอาหารมันต้องไปไปวิ่งไป
นะครับนี่พี่อ้วนของเรา
ใจเย็นใจเย็น
น้ำหนักลดแน่ครับวันนี้
ครับผม
ป้า
เอาละครับไม่ต้องห่วงนี่แหละมันเป็นการลดน้ำหนักป้าอ้วนด้วยครับ
ป้านี่
เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ
ผมอ่ามาง่ายๆหยิบมาทีละอันหยิบทีละอันแค่นี้ปั๊บอ่า
พี่ตีมดกัดนิดนึงมดกัด
อย่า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 ปั๊บ
โอ้ยพี่ตี
ปั๊บอ่า
ไม่รู้บอกที่ที่นั่นว่าไวขึ้น
ครับผมนี่ไงไวขึ้นปั๊บอ่าเห็นไหมง่ายมากส่งมาโป๊ะเด็ดปั๊บทิ้งไปป้านี่
เขาดูสนุกกันได้เลย
อย่าโหโอ้อย่าลูกสิ
คนกลางนี่จะต้องเป็นคนที่
พี่ตีครับ
กระหม่อมดูเด่น
ทำไมแค่นี้
จะมัมจะมัมดูดี
คนกลางทีมพี่นี่ยังไงเนี่ย
พอดีจะมัมจะมัมชะอม
ตะโตเตะ
เหลือเวลาอีกสองนาทีในสิบวินาทีครับ
เอาเร็ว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 
เอามา
เร็ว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 
เหลือเวลาอีก
เร็วเร็ว
หนึ่งนาทีกับห้าสิบชะอมนี่นะทั้งต้มทั้งทอดทั้งกินดิบเนี่ยได้ได้หมดนะครับ
มีเวลาเต้น
มีเวลาเต้นตามได้ด้วย
โอ้โห
โอ้โหมีเวลาเต้นด้วยนะ ไปไปมามาผมว่าช้ากว่าเดิม
ตึกตึก
ทนไม่ไหวนี่ไม่ยอมครับไม่ยอม
พอแล้วฟางพี่ไม่ไหวแล้วฟางฟางพี่ไม่ไหวแล้ว
เร็วป้าเร็วเร็วป้าเร็วอุ้ย
ระวังครับระวังครับโต๊ะของเราเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกับยี่สิบวินาที
โอ้ยสบายตั้งหนึ่งนาทียี่สิบอ่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆคือขอให้ลงปั๊บแล้วทิ้งปั๊บเลยเอาเด็ดไปทิ้งไปเร็วเร็ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาหนึ่งโป๊ะไปโจ๊ะมาอย่างนี้ให้ได้อย่างนี้แล้วพอไม่มีปัญหาหนึ่งโป๊ะดังเป๊ะ
เออ
นี่หักโป๊ะทิ้งป๊ะอย่างนี้
จะมัมจะมัม
หักโป๊ะเอาหนาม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 นี่ขอให้ได้จังหวะแบบนี้ครับมา
เหลือเวลาอีก
ปึ๊บพับ
ห้าสิบห้าวินาที
เอาหักแล้วส่งไปรถอ่ะเอามาอีกมาหักทิ้งไปอ่ะ
คนที่เหนื่อยที่สุดในทีมนี้
คือผม
น่าจะเป็นคนกลางนะฮะ
ครับผมหักเอามาเด็ดเด็ดปั๊บทิ้งไป
ระหว่างป้าอ้วนเขาเด็ดเนี่ยเขาไม่อาบน้ำที่ไหนมาเนี่ย
นี่แหละ
ขอขออย่าหอมให้ป้าอ้วนด่วนเลยนะ
เมื่อเช้าอาบน้ำลืมเช็ดตัวมาครับ
เหลือนาทีเท่าไหร่
หมดยัง
เหลือสามสิบวิ
อ้วนน้ำมันล้วนๆของคุณจุ๊บคุณจิ๊บแม้แต่ซิปยังรูดกระเด็น
ให้มันหมดเร็ว
ยัง
ขาหมูที่กินไปเมื่อวานนี้ละลายหมดเหลือเวลาอีกยี่สิบวินาที
มาโอ้สบาย
พี่ติ๊บลองเปลี่ยนตำแหน่ง
ยี่สิบวินาที
ยี่สิบวินาทีครับ
ไปปึ๊บ
สิบห้าวินาที
มา
ใกล้แล้วนะครับ
หมดเวลา
ที่วางไว้
เก้าแปด
สบายไม่ต้องกลัวเอาอีก
ห้า
เอาอีกเอาอีกด้านหนึ่ง
สองหนึ่ง
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ป้าไปเลยป้าป้าป้าไปเลย
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งไปไหนครับป้ายืนรอตรงนี้ครับป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน
ออกซิเจนมาแล้วป้า
ดีดีป้ามาเร็วออกซิเจนกันหน่อย
อันนี้ถังดับเพลิงฮะ
ผมดูออกซิเจนเลย
โอ้
เอาละตอนนี้นะครับเราจะทำการนับนะครับ ผลงานที่ดีกว่าย่อมเป็นแชมป์นะครับ ตอนนี้เราจะทำการนับนะครับ ทีมสีเหลืองซะก่อน
ได้
เพราะว่าเริ่มเล่นทีหลัง
อ่านับออกไปเลยนับออกไปวางตรงเลย
นับออกเลยครับหนึ่งสองสาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแหม
เป็นการทำงานที่แคล่วคล่องว่องไวมาก
อันนี้เป็นขนของใครฮะ
ขนชะอมค่ะ
อันนี้ขนไข่อ๋อไม่ใช่มันเป็นเศษผงธุลี
สี่สิบเจ็ดนะครับแหมน้อยกว่ามากกว่าอายุคุณตีไปนิดเดียว
ปีนึง
ปีเดียวครับผม เอาเลยครับสี่สิบเจ็ด
ทางนู้น
อันนี้ชนะค่ะ
รู้ได้ไง
เริ่มนะ
เป็นหมอดู
ส่งมาส่งมานายส่งมาแบบนี้
หนึ่ง
นับมาส่งมาเร็ว
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
งานหนักหน่อย
สิบเอ็ด สิบสอง
สี่เดือน
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า
สามห้า
สามหก สามเจ็ด
สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก
สี่เจ็ด สี่เจ็ด
สี่เจ็ด เกินแน่นอนฮะ
ห้าสิบจบ ชนะแล้ว
ทำไปได้
เดี๋ยวสี่เจ็ดแล้วอยากจะรู้ห้าสิบไหมสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบอันนี้มันไม่ใช่เอาไปห้าสิบก็ชนะแล้ว
ห้าสิบก็ชนะเพราะฉะนั้นนะครับทีมสีเขียวเป็นผู้ชนะ
เห็นไหมครับ การปอกเปลือกอะไรของเราเนี่ย
ไม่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 คือจริงๆแล้วเราก็ชนะรู้ป่ะแต่ว่าเราก็เอาออกไปไง
เอาออกไปสามสิบกว่าอันแล้วค่ะ
เราแฟร์เราแฟร์
เกินไปป้าเกินไปเราก็อยากเราอยากเราคืออยากก็ทีมผมเนี่ยอยากบอกตรงว่าอยากได้เงินห้าสิบการไปจ่ายตลาดว่าเราจะทำได้ไหมแค่ห้าสิบ
ใช่ค่ะมันเป็นการท้าทายเราค่ะ
พี่ตียังไม่ชินเลยเหรอครับกับเงินห้าสิบบาท
ชินมาก
ผมเนี่ยชินแล้วที่แพ้บ่อยๆ
เดี๋ยวรู้
นะครับเดี๋ยวรู้กันว่าจะบริหารเงินในการซื้อวัตถุดิบในการทำเมนูจานเด็ดได้อย่างไรเพราะนั้นสีเขียวนะครับจะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาท
อะไรอ่ะ
ทำไมพี่
มาเล่นขนาดนี้ให้ร้อยเดียวเหรอ
ไม่ใช่มันแค่ร้อยหนึ่งไปซื้อของ
ใช่ครับผม
แหมพี่ได้ร้อยเดียวทำบ่นของผมนี่ห้าสิบบาทนะพี่
นี่นี่ถ้าว่าให้เงินขนาดนี้นะครับเพื่อให้รู้จักการใช้การบริหารเงิน
ถูกต้องครับ
ในการซื้อขายในการซื้อและการ
ซื้ออะไรได้
ในการซื้อกับข้าวนะครับ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาสู่ช่วงของเกมตลาดแตก ห้ามลืม
ตลกตลาดแตก ตลกตลา
ดแตก กลับมาสู่ช่วงของเกมตลาดแตกนะครับ ในช่วงของท้ายรายการแล้วนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะรู้นะครับว่าเมนูจานเด็ดของเราคืออะไรเราต้องขอเรียนเชิญคุณเนยนะครับ
ครับเชิญทางนี้เลยครับคุณเนยโอเคครับ
เชิญครับ วันนี้นะครับจะต้องทำการเลือกเมนูจานเด็ดนะครับว่าจะเป็นเมนูไหนนะครับมี
ครับ
Food Planet หนึ่ง สอง สามครับผม
เลือกไหนอันไหนครับ
หนึ่งค่ะ
อันหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครับ
หนึ่งเหรอ
ดูซิว่าเป็นเมนูอะไร
เมนูที่ออกมานะครับนั่นก็คือแกงส้มชมไข่กุ้งสดโอ้โหแค่ได้ยินก็น้ำลายสอกันซะแล้ว
สอครับผม
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณเนยครับ
ขอบคุณครับ
คุณเนยทำอะไรอยู่ครับ
ถามก่อนครับในตลาดนานาเจริญทำอะไรอยู่ในนี้ครับ
ขายกาแฟสดค่ะ
กาแฟสดเอาแล้วถ้าเกิดจะมาเนี่ยจะไปตรงร้านร้านอยู่ตรงไหน
เดินเข้ามาด้านหน้าเจอเลยค่ะ
เอาละ
ด้านหน้าเจอเลย
ใครอยู่ย่านนี้อยากจะกินกาแฟสดมาที่ร้านของคุณเนยได้เลยนะครับ
อร่อยจริง
ครับผมขอบคุณคุณเนยครับขอบคุณครับด้านนี้ครับด้านนี้ครับเดี๋ยวผมเดินไปส่งไหมครับ
ไม่ต้องนี่ส่งสองเที่ยวแล้วนะ
เลย
พี่ตีนี่จริงๆเลยเชียว
เรากลับมาพบกับรายการตลกตลาดแตกได้นะครับทุกจันทร์ถึงพุธ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางททบห้าครับ
ค่ะแล้วคุณผู้ชมนะคะสามารถติชมรายการได้ทาง Facebook ด้านล่างนี้ค่ะและอย่าลืมนะคะสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมชิงรางวัลได้ทุกสัปดาห์นะคะเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
ไม่แน่นะครับคราวหน้าอาจจะเป็นตลาดแถวบ้านคุณก็ได้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ครับกับรายการตลกตลาดแตกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เห็นนิดเดียวค่ะ
โอ้โหดูพี่
เราไปรอที่อื่นแค่ห้าสิบถุงเท่าไหร่คะยิงหน่อย
พี่อยู่ตลกคณะอะไรเดี๋ยวผมหาไปเล่นหมูกระทะ
ถูกต้อง
จะมีทีมไหนที่จะโขกกุ้งให้
นี่เป็นการครับผมน้ำเยอะน้ำเยอะมันก็เลยเติมต้องเติม
น้ำเยอะไปหน่อยนะฮะ
ความเข้มข้นมันก็เลย
น้องเปิดไฟแรงๆให้มันงวดลงเนาะ
ข้าวอ่ะ
อันนี้นี่ความเข้มข้นดีนะแต่อีกทีมหนึ่งก็ยังมีดอกขจรนะครับซึ่งไม่เหมือนใคร
พี่จิ๊กยืนบ่นทำไมของเรามันเป็น